งามเลยจ้า เหลืองจ้า นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอา เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้าพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายมาได้หลายมือจ้าบ่ได้มาหลายมือ มามื้อนี้สิพ่อเฮ็ดหยัง ก็ไปเลาะไปลุ่นน้ำกันเบิ่งพี่น้อง พ้อกันเช้ามื้อนี้กับวันที่สิบเก้าสิงหา หกห้าจ้า พาไปเลาะไปลุ่นเห็ดน้ำกันพี่น้องว่าสิได้เห็ดหยังจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องเลาะน้ำกันจ้าจ้าพี่น้องไข่เห็ดละโงกขาวสองไข่จ้า เก็บพี่น้องบัด สองไข่งามๆจ้า ไข่นี่ไข่ใหญ่เลยจ้านี่ นี่ ยังบ่ทันเป็นดอกพี่น้องยังเป็นไข่อยู่ นี่จ้า สองไข่จ้าพี่น้องดอกนึงเห็ดละโงก นี่ งามๆเลยจ้าจ้าพี่น้องบัด นี่ ดอกงาม วางหนึ่งหันดอกอันนี้ไข่พี่น้องบัด นี่ ไข่งามๆ เหลืองจ้า เพิ่งเหลืองน้อย สองดอกจ้าพี่น้อง นี่ เห็ดไข่จ้าพี่น้อง เห็ดไข่จุ่ม นี่จ้า ไข่ ไข่ละโงกไข่หนึ่งพี่น้องคุณไข่ใหญ่เลยจ้า เก็บพี่น้อง ไข่ใหญ่จ้ะ ไข่ใหญ่เลยจ้ะ บานพี่น้องดอกเลย บานแล้วจ้ะดอก บานอีกแล้วจ้าดอกนี่ นี่ก็บาน บานอีกจ้า ไข่ให้ละโงกหน่อยพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องไข่โพ่นคักๆนี่จ้ะนี่ พูดนะ ดอกใหญ่ ดอกงาม นั่นดอกน้อยจ้ะบ่ดอกมือบานแล้วจ้าดอก เพิ่งไข่พี่น้องเพิ่งเหลือง เห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดหำจ้าพี่น้อง เห็ดหำฟาน ปวกดอกเดียวจ้า เห็ดแดงจ้า เห็ดไข่เขียวจ้าพี่น้องเลยโอ้เถ่าแล้ว โอ้ยว่าเห็นพี่น้องเถ่าแล้ว เกิดใหม่ซะเด้อ แดงจ้า พอเห็นละโงกหมูหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า ดอกอ้ายหมู หลายดอกอยู่จ้า พี่อีกพี่น้อง อันนี้บานแล้วจ้านี่ อันนี้บานแล้วจ้านี่ จ้า หลายดอกอยู่จ้า เก็บพี่น้องมาเนี่ยเก็บจ้า โอ้ดอกไงจ้าดอกไง นี่ จ้าพี่น้องคุณ หลายดอกอยู่จ้า นี่อีกจ้า มันมันนี่ดอกบาน นี่จ้า ให้ไงจ้า ดอกไงครับจ้านี่ เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง เห็ดผึ่งจ้าพี่น้อง ปวกดอกเดียวพี่น้อง นี่จ้ะ บานแล้วพี่น้องดอกนี่ ไข่ อีกจ้าบานแล้ว นี่จุ่มอยู่พี่น้อง เกิดน้ำตีนโพ้น อีกดอกนึงจ้า พี่น้อง จ้า เอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สวยแล้วจ้า สิเด็กโง่ลงเมื่อแล้วจ้าสวยแล้วมาเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง ก็ได้เนี่ยอยู่จ้าเห็ดระโงกเห็ดไคน่ะจ้า พอเห็ดระโงกหมู่หนึ่งพี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่จ้า มาผู้เดียวจ้าพี่น้องมาเนี่ย จังใดก็มากดไลค์เด้อพี่น้องเด้อถือใจกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องพิศน้อย Channel ให้นำแน่เด้อจ้าจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงสิพอซ้ำนี่แหละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องหวัดดีจ้า